คำเตือนนะครับวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เริ่มเรื่องมาเราจะพบกับนาโอโตะครับเด็กหนุ่มที่คุณพ่อแต่งงานใหม่กับผู้หญิงที่มีลูกสาวติดคนหนึ่งครับแม่ลูกสาวติดกันอีกแล้วนะครับเนี่ยเจอบ่อยกันจริงๆทำให้เขาต้องกลายเป็นพี่ชายไปโดยปริยายครับผมและทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันมานานกว่าครึ่งปีแล้วครับผมโดยที่น้องสาวของเขานะครับมีชื่อว่ายุยยุยจังนั่นเองครับผมซึ่งน้องสาวของเขานะครับผมจะเป็นคนที่ชอบหลบหน้าหลบตาเจ้านาโอโตะมากเลยครับผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับผมทำให้เจ้าพ่อหนุ่มนาโอโตะเนี่ยสงสัยว่าเธออคติกับเขาหรือเปล่าเธอไม่ชอบหน้าเขาหรือเปล่านะครับหรือว่ายุยจังจะรู้นะครับว่าไอ้หมอนี่มันเป็นภัย <laughs> และนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดครับจากที่พ่อหนุ่มนาโอโตะนะครับผมได้เข้าไปโหลดแอปแอปหนึ่งเข้ามาครับผมซึ่งไอ้แอปนี้เนี่ยมันบอกว่ามันมีฟังก์ชันสามารถควบคุมร่างกายใครก็ได้นะครับผมซึ่งในขณะเดียวกันครับผมในเวลานั้นนั่นเองครับไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับผมมีแค่นาโอโตะคุงกับยูจังนะครับที่อยู่บ้านด้วยความที่นาโอโตะคุงเขาสงสัยครับว่าไอแอปนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่าเขาก็ได้ลองใช้ดูเลยสิครับแต่ว่าดันไปใช้กับยุยจังที่เป็นน้องสาวของตัวเองนี่แหละครับแม่
นั่นไง <laughs> ว่าแล้วว่าอีกมันต้องเป็นคนไม่ดีนะไอ้นาโอโต้ <laughs> ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้หมอนี่
แล้วหลังจากนั้นครับพอที่เจ้านาโอโตะมันเริ่มใช้ภาพก็ได้ตัดไปครับผมและเจ้านาโอโตะก็ได้ตื่นขึ้นมาในห้องของยุยจังครับเขาก็สงสัยนะครับเอ๊ะว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในห้องของน้องสาวของตัวเองได้ครับผมและสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นครับทุกคนก็คือตอนนั้นเขาอยู่ในร่างของยุยจังครับผมด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายแล้วครับขี้สงสัยแล้วไอ้หมอนี่นี่ดูไม่น่าไว้ใจด้วยครับ มันก็เช็คสิครับแหมเช็คของเลยได้มามันก็เช็คของเลยครับของแท้ของจริงหรือเปล่าของดีไหม สนจริงๆเลยนะเราอะซึ่งเจ้านาโอโตะในร่างของยุยจังนี่แหละครับก็ได้เช็คของโดยการนะบีบนวดนะคลึงจัดทุกอย่างเลยที่มันมีนะ <laughs> ลูบหมดทุกซอกทุกมุมเรียกได้ว่ามันล่อเอาซะมันมือเลยครับคุณผู้ชมจากนั้นครับมันก็เริ่มเกิดความสงสัยขึ้นอีกครับมันอยากจะรู้ว่าการทำประมงน้ำตื้นเนี่ยมันรู้สึกยังไง มันก็แล้วมันจะทำการแหย่เข้าไปเลยครับโอ้โหไอ้หมอนี่ถ้าทุกคนมีพี่ชายอย่างนี้จะรู้สึกกันยังไงครับเนี่ยทุกคนโอ้โหปวดหัวพอเสร็จกิจกรรมการประมงน้ำตื้นนะครับผมเจ้านาโอโตะที่อยู่ในร่างของยุยก็ได้เดินไปที่ห้องนั่งเล่นครับผมเพื่อหาร่างต้นของตัวเองนะครับผมเพราะว่าเขาคิดว่ายุยจังนะครับน่าจะอยู่ในร่างต้นของเขานะครับแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับผมมันดันกลายเป็นว่าตัวของเขาเนี่ยก็คือตัวของเขาอีกนั่นแหละเอางงกันสิครับทีนี้ <laughs> มันก็คือเจ้านาโอโตะมันก็คือยังเจ้านาโอโตะอยู่ครับส่วนยุยจังก็กลายเป็นเจ้านาโอโตะเช่นกันครับก็คือตอนนี้เจ้านาโอโตะมันควบทั้งสองร่างเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนเนี้ยสัญญาณมันเริ่มไม่ดีแล้วครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าไอ้นาโอโตะเอ็งทำอะไรคิดดีๆนะ เอ็งคิดดีๆก่อนนะทำอะไรอ่ะคิดให้รอบคอบดูเหมือนว่านะครับเจ้าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันคือแอปพลิเคชันที่จะแบ่งร่างวิญญาณออกไปนะครับผมทำให้ควบคุมร่างคนอื่นได้นะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับเจ้านาโอโตะก็อยู่ในทั้งสองร่างเลยนะครับทั้งร่างตัวเองที่เป็นนาโอโตะแล้วก็ร่างของยุยจังนะครับผมเจ้าหนุ่มนาโอโตะรู้ตัวข้อนี้นะครับผมก็นะความคิดมันนะ <laughs> มันก็จัดเลยครับมันเอายุยจังนะครับร่างของยุยจังเนี่ยขึ้นคร่อมร่างตัวเองเลยนะครับผมแล้วมันก็จัดการควบม้าเลยครับโอ้โห ไอ้หนุ่ม <laughs> แล้วมันยังมีหน้ามาบอกว่ายุยจังนะเป็นของฉันแล้วโอ้โห ไม่คือมึงเป็นของตัวเองด้วย <laughs> คือมึงกำลังบาบาโอบาบาตัวเองเองรู้ตัวหรือเปล่าไอ้หนุ่มเอ้ยโอ้โหพี่นี่กุมขมับเลยครับน้องๆและหลังจากที่มันจัดการซอยตัวเองเสร็จนะครับผมนะมันก็บอกไปอีกว่าแม่ แบบนี้นี่ชักจะเริ่มสนุกแล้วโอ้โหสนุกกับผีอะดิไอเบน
ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่ก็กด Subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม